อดีตสิ้นสุดลงและผ่านพ้นไปแล้ว หากคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขมันคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หลายคนค่ะติดอยู่กับหลุมดำในอดีตนานเป็นปีๆ นึกถึงทีไรก็ยังเจ็บปวด ยังฝังใจอยู่ตลอด จริงอยู่ค่ะว่าอดีตมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนความคิดที่มีต่ออดีตได้นะคะ อย่าให้อดีตมาบั่นทอนจิตใจเราไปทั้งชีวิตเลยค่ะ อย่าให้อดีตมาเป็นตัวตัดสินคนอื่นหรือโทษตัวเอง อย่าให้อดีตมาฉุดรั้งเราไม่ให้ก้าวไปไหน อย่าให้อดีตมาปิดกั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือการปล่อยวางอดีตไป และให้อภัยทุกคน รวมถึงตัวเราเองด้วย ไม่มีใครอยากให้เรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นหรอกค่ะ เชื่อว่าตัวเราเองและคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้น ถ้าทุกคนต่างรู้ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน ก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุและผลอะไร เรื่องราวเหล่านั้นก็ได้เกิดขึ้นไปแล้ว เพียงแต่ว่ามันได้สอนอะไรเราบ้าง นอกจากความเสียใจ ความทุกข์ใจและความเจ็บปวดที่เรารู้สึกไม่ดีกับมัน มันได้สอนอะไรเราบ้างไหม ลองมองย้อนไปนะคะ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนสอนบางสิ่งกับเราเสมอ ลองถามตัวเองดูว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เพราะเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเสียดายอดีต ไม่ได้อยู่เพื่ออยากย้อนกลับไปแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้ว แต่เราอยู่เพื่อเห็นคุณค่าของปัจจุบัน อยู่เพื่อเรียนรู้อดีต หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นค่ะ ต่อไปนี้เริ่มต้นรักตัวเองอย่างจริงจังนะคะ เลิกโทษตัวเอง เลิกตำหนิตัวเอง กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หันมาทำความเข้าใจ ปรับปรุง เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่าปิดกั้นตัวเองในการเรียนรู้หรือเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นลงมือทำอะไร หรือทำความรู้จักกับใคร เราทุกคนค่ะ เรียนรู้เพื่อเติบโตและเข้มแข็ง และไม่ลืมที่จะอ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ รักตัวเอง แคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากๆ เพราะเมื่อเรารักตัวเองแล้ว เราจะไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่ทำร้ายใครอีกเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ